สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ โอ้ยให้ตายเถอะ อ้าวเฮ้ยคนขับยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย แต่หน้ายังไงก็ไม่รอดนะผมโดนขนาดนั้น โอ้ยอากาศโอ้ยอีกแล้วเนี่ยกลางแดดนะเว้ย โอ้ยโอ้โหเรนเอ้ยไม่ใช่พวก Peacekeeper นะผมไม่ใช่ Renegade
Aiden, what's your hurry?
ไอเดนรีบไปไหนเหรอ
Didn't you guess we'd be following you?
ไม่คิดว่าเราจะตามนายมาละ สิ
This isn't the time to settle scores, Jack.
นี่ไม่ใช่เวลามัน
The renegades have just entered the cloud.
เรื่องนี้นะแจ็ค
Are you going to join them?
พวก Renegade เข้ามานั่นก็เข้าหลวงพวกมันเหรอ
I'm going to stop Waltz.
ฉันจะไปหยุดวอล
You are nothing but a traitor to me.
แกไม่แค่คนทรยศสับ ฉัน
Kill the traitor!
ฆ่าคนทรยศซะ จะเอาเหรอฮะ
Jack, stop.
แจ็คอยู่ในนี้แฟรงค์เหรอ
Look like you've seen a ghost, Jack.
ทำหน้ามันเห็นผีนะแจ็ ค
Leave, Frank, or you will all die.
ไปนะ
And then your real face will be revealed.
เดี๋ยวก็ตาย หรอกแฟรงค์
Have you told your man that you tried to kill me?
ในที่สุด ใบหน้าแท้จริงก็เปิดเผยไปแล้วนี่บอกลูก
Lies!
น้องใส่หัวไปให้
He wanted Williams dead to hide the evidence.
พ้นซะ แกจัดฉากฆ่าฉันแถมใช้วิลเลียมเป็นข้ออ้างอีก
Even the lies of a drunk!
อย่าไปเชื่อ
Kill him!
But they're night runners.
คนเมา มันโกหกไปเรื่อยแหละแต่พวกเขาเป็น Night Runner นะ
They're spies for Williams! I order you to kill him!
มันเป็น spy วิลเลียมฉันสั่งให้พวกมันฆ่าสั่งให้แกฆ่าไง
The army collapsed because they were shooting civilians. Peacekeepers formed to stop that happening again.
ระบบ กองทัพล่มไปแล้ว Peacekeeper ถูก ก่อตั้งเพื่อสิ่ง
Radio gave you an order, damn it!
นี้ไม่ใช่เหรอ
We follow a commander's order.
ฉันสั่งแล้วนะเว้ยให้คำสั่งวะ
You're no longer fit to lead.
แกไม่สมควรเป็นผู้นำที่มีแต่ความแค้นหรอกระวัง
You're too blinded by revenge. You stand
เฮ้ยอะไรอ่ะ
tall, beg for mercy!
อุ้ยโอ้โห
To get back to base.
แล้วเข้ารีบกลับไปที่ฐาน
Another attack.
มันโจมตีอีกแล้ววิลเลียมพูดถูกจริงด้วย
I need to get the key from Waltz before he destroys the entire city.
ฉันต้อง เอากุญแจจากวาลให้ ได้ก่อนที่มันจะทำลายทั้งเมือง
Okay, and we need a search for wounded.
โอเค เราต้องไปตามหาคนเจ็บ ก่อน
Hakon will go with you after Waltz.
เราเขาจะไปกับนายด้วยตามล่าวอล
Just be careful. That cloud is basically a wall of deadly chemicals.
ระวังตัวด้วยล่ะ
It's too late to worry about that, Frank.
ตอน นี้เมฆเต็มไปด้วยสารเคมีละ สายคือใบที่จะ กังวลเรื่องนี้ละ
Looks like it's down to the two of us again, eh, Pilgrim?
ดูเหมือนจะเป็นแค่เราสองคนกัน อีกแล้วนะพิลกริม
Let's kick us some renegade butts.
ไปเตะตูนเล่นในเกมกันดีกว่า
I've missed your poignant soliloquies, Hakon.
คิดถึงคำพูดกินใจของนาย ชมัดเลยฮาคอน
Oh, you'll get bored with them soon enough, I bet.
เดี๋ยวนายก็ เริ่มเบื่อละ
I'll bring some antizin. Should come in handy.
ฉันเอาแอนติซินไปด้วย น่าจะมีประโยชน์
Okay, I'll try and find the tunnels that Waltz went through.
โอเคไปหาอุโมงค์ที่เว้าผ่านไปเถอะ
Stay on the radio at all times.
และติด
Sir, yes, sir.
เปิดวิทยุมาตลอดด้วยล่ะครับท่าน สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer และเกมที่ทุกท่านกำลังชมคือ Dying Light ภาค2รีพาที่17กันแล้วนะผมหลุมใหญ่มากเลยตรงนี้ อุ้ยโอ้โหอาการออกอีกแล้ว นี่เนี่ยกระทืบหัวแม่งเลย นี่เอา ไปมาซะ เฮ้ยใครวะนั่นอ่ะอยู่นี่เอง ฉันจะมาเล่นแกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้ย ไม่สรุปไม่ไหวจริงด้วยเว้ย
It'll be all right.
มันเป็นไรอยู่นะ มันจะต้องไม่เป็นไรเมียนี่หว่า
Will you cure her?
คุณจะรักษาเธอได้ ไหม
I'm doing what I can,
จะทำเท่าที่ทำได้นะแต่ตอนนี้เธอ
but she's weak.
อ่อนแอมากเลย
Much weaker than the other children.
อ่อนแอกว่าเด็กคนอื่นอีก
But you can save her, Aiden.
แต่นายช่วยเธอได้นะไอเดน
You can save her.
นายช่วยเธอได้ ทำหน้าแบบ <laughs> ยิ้มแบบโรคจิตมาก เอาตื่นมาไหนกันเนี่ย เดี๋ยว เราอยู่บน พื้นใต้ดินไม่ใช่เหรอทำไมเรามาอยู่ตรง นี้เนี่ย
What was that?
เมื่อกี้มาอะไรอ่ะ
Hakon?
หาคน
Come on, Hakon, are you there?
ตอบกลับด้วยหาคนอยู่เปล่า
Hakon?
หาคน
No.
ไม่ นะ
No, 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 no. Please answer!
ตอบกลับด้วย นี่มัน
Is it my fault?
ความผิดของฉันเปล่า
I'm so
ฉันขอโทษนะ เพื่อนๆ
sorry, my friend.
ทำไมเรามาอยู่บนนี้เนี่ย
Looks like they went this way.
ดูเหมือนพวก เขาจะไปทางนี้ซะนะ
Base to Aiden, over.
Hakon?
ตอบไอเดนตอบด้วยหาคนเหรอ
Oh. Why the hell didn't you answer?
ทำไมไม่ตอบเล่าเมื่อกี้อ่ะ
Hey, didn't think you'd miss me this much.
อ้าว ไม่คิดว่าจะคิดถึงฉันมากขนาดนี้ เนี่ย
Even my fourth wife didn't panic that quickly.
ขนาดเมียคนที่สี่ของฉันยังไม่ตกใจขนาดนี้เลย
<laughs> I thought you had three.
อ้าวไหนบอกมีแค่สี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่แค่สามไม่ใช่เหรอ
Sometimes I get things wrong.
บางครั้งฉันก็นับเลข
That's why it never really works out.
ผิดกันนั่นแหละ
Anyhow, I got lost in these tunnels.
เพราะว่า คบกันไม่ได้เลยอยู่นี่
I tried to find you.
ฉันพยายามจะติดต่อหานายเนี่ยตอนอยู่โมง ชิบหายแล้วมันยิงออกไปอีกลูกเนี่ย ต้องรีบแล้ว
So that's where you're headed.
ไปทางไหนเสียแล้วนาย
I'll find you.
ฉันตามหาแกพบ
I'll find you
ฉันตามหาแกแล้วฆ่าแกซะ
and kill you.
โอ้โหเพียบเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยเอาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยอากาศโอ้แย่วนี่เลยเปิดอันตินี่เอาไม่โดนแล้วเอานี่ มาเลย one shot one kill นี่ตกเป็นผักปลาเลย โอ้ยเสียเวลาไปแล้ว เร็วไขว่คว้าหาแสงสว่างเร็วกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเค โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเข้าที่มืดๆอาการจะออกอีกหรือเปล่าเนี่ย
Aiden,
ไอเดน
say something!
พูดอะไรหน่อยสิ
I think I found him.
ฉันคิดว่าเจอมันแล้วล่ะ ฉันใกล้แล้วลาวาน
I'm so close, Lawan. What are you looking for here, you madman?
แกมาหาอะไรที่นี่ฮะไอคนบ้า
X-13.
X13 มาถึงสักทีนะ
Finally.
เอ้ยเสียงอะไรโอ้ อุ้ย ลาวามาช่วยทัน
Still getting yourself into trouble, I see.
ชอบเอาตัวเองไปเจอปัญหาตลอดเลยสินะเนี่ย
Lawan, what happened to you?
ลาวานเอาเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
Ran into some biters along the way.
ก็แค่ไปเจอซอมบี้ระหว่างทางเองไม่มีอะไรซีเรียสหรอก
Nothing serious.
That doesn't look good. And you're
ภาพดูไม่ดีนะ
in danger with me, Lawan.
ถ้าเธออยู่กับฉันเธอ จะมีอันตรายลาวานเธอก็รู้นี่
You know it.
You don't understand.
นายไม่เข้าใจหรอก
Those bastards destroyed everything and everyone I love.
ไอ้เวรนั่นมันทำลายทุกอย่างทุก อย่างที่ฉันรัก ทุกอย่างทุกคนที่ ฉันรัก
Everyone who died in the attack.
ทุกคนตายในการโจมตีนั่น
Frank almost died.
แฟรงค์เองก็เกือบตาย
I won't
ฉัน
lose you too.
ไม่อยากเสียนายไปด้วยเหมือนกันนะ
I'll be okay.
ฉันไม่เป็นไรอยู่นะ
Everyone says that.
ทุกคนเอาแต่พูดอย่างนี้ก็หมดอะ
Look at me, Lawan.
มองหน้าที่ฉันสิละวัน
Hey, look me in the eye.
เฮ้ย มองมาที่ตาฉันสิ
Look at me, Lawan. I will make it back.
มองมาที่ ฉันสิละวัน ฉันจะกลับมาให้ได้
Yeah, you will. Because I'm going with you.
ต้องกลับมาให้ได้แหละเพราะฉันจะไปกับ
Lawan.
นายด้วยละวัน
Frank always said I'm real Night Runner material. Let's see if he's right.
แฟรงค์บอกเสมอว่าฉันเป็น Night Runner
Ladies first.
เพราะฉะนั้นสุภาพสตรีก่อน เดี๋ยว <laughs> เรากลายเป็นสุภาพสตรีแล้วหรือ โอ้โอ้อาการออกอีกแล้ว
It's getting worse, isn't it?
อาการเริ่มแย่ลง
You're pale.
เรื่อยๆเสียเนี่ย
<clears throat> I'll be all right.
หน้านายซีดเลยไม่เป็นไรอยู่หน้า
We'll find it before it progresses any further.
เราจะหา มัน ก่อนที่กระบวนการมันจะ แย่กว่านี้
We will do this.
เราจะต้องผ่านเรื่องนี้กันไปได้เข้าใจนะ
Understood?
Yeah. Yeah, let's finish this.
มาจบเรื่องนี้กันเลย
Oh no.
โอ้ไม่นะ โอ้เอาอาการออกอีกแล้ว สิหายอย่าเพิ่งปิด โอ้ระบาดไม่ทันแล้วเราละไม่ทัน
Shit.
เวละ
Lawan, you there?
ระวันอยู่เปล่า
Lawan!
ระวัน
Aiden? I took care of the guard, but I have no idea how to open the door.
ไอเด่น ฉันจัดการกล่าวแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดประตูยังไงอ่ะ เฮ้ยอู้
I really don't know how to open it.
ไม่รู้นะว่าเปิดยังไงอ่ะ
Try to find another way inside.
หาทางเข้าอื่น อ้อมประตูอีกอันหนึ่งก็เปิดแล้ว โอ้โหเพียบเลยนั้น นี่แหละ นี่ฝีมือลาวาเนี่ย
Are you all right?
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
<sighs> Sure.
แน่นอนสิแต่พวกนั้นอะ
Them? Not so much.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Show me.
ให้ดูหน่อยสิ
<sighs> Leave it. We've got bigger problems.
ไม่เอาหน้า เรามีปัญหาที่ใหญ่กว่านะ
<sighs> Look.
ไปดูดิ อะไรอ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย
Oh my God.
พระเจ้า
What is this?
นี่มันอะไรอ่ะ
They were collecting food here.
พวกเขารวบรวมอาหารไว้ที่นี่
Fuel, water. Man, look at this.
น้ำแล้วก็เชื้อเพลิง
They were hoarding supplies here.
ให้ตายดูของพวกนี้ สิพวกเขาเก็บสภาไว้ที่นี่หมดเลย
Wow.
โอ้
My God.
พระเจ้า
The GRE built this place for some people to survive the plague.
เจียอีสร้างที่นี่เพื่อให้มีคน
Like the Ark.
ที่รอดชีวิตมาที่นี่
Ark?
เหมือนเรืออาร์คเลย เรือโน อาห์เหรอ
Noah's Ark. From the Bible.
เรือโนอาห์ไงจากคัมภีร์ไบเบิลน่ะ
Only there, the goal was to save pairs of animals.
พวกเป้าหมายคือ
And here?
สร้างที่นี่เพื่อช่วยสัตว์
Probably just goat fuckers from the GRE.
It doesn't look like it's for regular people.
อาจจะเป็น พวกของ GRE โดยเฉพาะเลย
Nope, selfish assholes.
แต่เหมือนไม่ได้สร้างเพื่อประชาชน
It doesn't look like anyone made it here.
ทั่วไปพวกเห็นแก่ตัวนั่น
The virus spread more quickly than they did.
แต่ไม่มีใครอยู่เลยคงเพราะไวรัสมันแพร่กระจายไวมั้งก็เลยไม่มีใครมานี่ทัน
Justice was served. Waltz was headed this way for sure.
เว้ามันไปทางนี้แน่นอนเลย
He knew it contained everything he needed for survival.
มันรู้ว่าที่เนี่ยเก็บของ ทุกอย่างเพื่อให้มันเอาตัว
We have to find him, you see?
รอดได้ เราต้องหามันให้พบเข้าใจนะ ใครมา
Wait, hold up.
เดี๋ยวรอก่อน
I'll go first.
ฉันลุยก่อน อุ้ยเอาตกใจไปเลย ยิงเลย เฮ้ยระวังโอ้ยเรียบร้อย โอ้โหโดนไหลไม่เป็นไรมั้ง ไปซ่อนเร็ว เอาการอ่อยแล้วเนี่ยเอา นี่เนี่ย มาเลยพวกก้อนปวกเอาโบทิวมาไงวะเนี่ยเอา โบทิวมาแจม นี่เลย นี่อะไรอะไรเลย ฆ่าหมดไม่สนโบทิวก็ไม่สนเลย ตายซะนี่เนี่ยเอาฟันไม่โดน นี่ โอ้โหฉีกเป็นชิ้นเลย นับวันเรายิ่งจะกลายเป็นโบทิวขึ้นทุกทีแล้วเนี่ย เรายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะไปช่วยลาวานสภาพนี้เหรอ
Oh, Lord.
โอเคกลับมาละลาวาน
I'm okay.
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้โหอะไรวะนั่นนะข้างในนั้นมีอะไรวะนั่น เสียงเหมือนโบทิว
I saw the plans, Aiden. The control room is that way.
ฉันเห็นแผนแล้วไอ เดน control room ไปทางนั้น
Waltz must be looking for something in there.
บอส กำลังตามหาบางสิ่งอย่างนั้นอยู่
Go after him, Aiden.
ไปหาตามล่า มันให้ได้ไอเดน
I'll try to find some bandages.
เดี๋ยวฉันไปหาผ้าพันแผลเอง
I won't leave you.
ฉันไม่ทิ้งเธอไว้นี่หรอก
Oh, quit it with the mother hen routine and get going.
พอเธอหน้าเลิก เล่นบทพระแม่ได้แล้วไปต่อเธอหน้า
Lawan!
ละวัน
No, God damn it!
ไม่นะไอ้ตายสิฉันมาสายเกินไป
I'm too late. I kill them.
จะฆ่าพวก มัน
I tear the bastards to pieces.
ฉันจะฆ่า มันฉันจะฉีก
What have they done to you, little bird?
กระชากไอ้เวรนั่นเป็นชิ้นเลยมันทำอะไรกับ เธอเนี่ย
I'm okay.
ฉันไม่เป็นไรหรอก หน้า
It's nothing compared to the hangover after Frank's Rowanberry vodka.
คงไม่มีอะไรเทียบได้กับการที่ไปดื่มวอด ก้าของแฟรงค์หรอก
To this day, I think he didn't hide the bottle from me to teach me a lesson.
จนถึงวัน นี้ ฉันคิด ว่าเขาไม่ได้ซ่อนขวด จากฉันเพื่อสอนบทเรียนหรอก
I remember that.
ฉันจำได้อยู่ตอนนั้น
Aiden,
ไอเดน
find Waltz
ตามหา วอล
and take that damn key from him.
แล้วเอากุญแจมาจากเขาให้ได้ไม่งั้นเราทุกคนจะตายกันหมด
Or we all die.
I'm going with him.
No.
เราจะแบ่งเขาด้วยไม่ พาเธอออกไปจากนี่ซะ
Get her out of here. You can catch up with me later.
ค่อยมาตามฉันมาทีหลังก็ได้บอส
Yes, boss.
มองอะไรไม่เห็นเลยจางเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรวะมองไม่เห็นเว้ย ใครก็ได้บอกทีมันเกิดอะไรขึ้น โอเคมันคือฝูงวอลทิวนะผม โอ้โหเพียบเลยเดี๋ยวเยอะเกินเยอะเกิน เปิดอันตีอีกไม่ได้โอ้ยเรียบร้อยใครจะสู้ไหวไหมเนี่ยหลายตัวเนี่ย มันตามหาวอลเฉยๆแล้วกันไม่ต้องไปสู้กับมันละ มันหนีเลยก็ได้ด้วย <laughs> ผมจะไปสู้กับพวกมันทำไมเนี่ย
Aiden,
ไอเดน
are we running away or what?
เราจะรีบไปกันหรือยังเลย
What? Like
อะไรนะตอนนี้เนี่ยนะ
now?
No, when we're old.
จะรอเราแก่ได้ไงเราไปตอนนี้แหละไอ้ดิ
Now, Aiden.
เรา ต้องการ supply นะ
We need supplies.
Everything's ready.
ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
Here's our beds.
และเตียงของเรานี่ นั่นรูปเมียตอน5 ขวบ
Why can't I remember taking this photograph?
ทำไมไม่เห็นจำได้เลยว่าถ่ายรูปไว้ด้วยอ่ะ สุขสันต์วัน เกิดนะที่รัก
Who wrote that?
ฮะใครเขียนนะ มีแต่เด็ก ป่วยกันทั้งนั้นเลย
Promise you'll never leave me alone here.
สัญญานะว่าพี่จะไม่ทิ้งหนูคนเดียวอีกครั้ง
Never.
นึง
I won't leave you.
พี่ไม่ทิ้งหนูน้องไป
Swear.
ไหนหรอกสัญญาสิ
I don't have to. Nothing could ever tear us apart anyway.
ไม่ต้อง หรอกนะ ไม่มีอะไรมาแยกเราจากกันได้หรอกไม่มีแน่
Nothing.
Aiden, come on, it's time.
ไอเดน มาเถอะถึงเวลาแล้ว
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงนะ
And what the?
อะไรเนี่ย
Oh, damn.
ให้ตายสิ เตียงที่มันมัดไว้ที่มันมัดเราไว้นี่หว่า มันฉี่อะไรใส่เราก็ไม่รู้นะผมทำให้เราเหนือกว่าคนอื่นเขา
It's okay.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
It'll pass.
It hurts.
มันเจ็บอะ
I know, boy.
ฉันรู้ฉันรู้ไอ้หนู
I'm right here with you.
ฉันอยู่ข้างข้างเธอนี่แหละ
Aiden.
ไอเดน
Fire! Fire in the lab!
ไฟลามในแลบ
Hurry,
เดี๋ยวเข้าไอเดน
Aiden. You have to run.
นายต้องรีบหนีไปนะมีไอ
But where's Mia?
อยู่ไหนอ่ะ
I'll find her. I promise.
เดี๋ยวฉันตามหาเธอเองฉันสัญญาหนีเร็ว
Run!
มันก็ดูเป็นคนดีด้วยวะทำไมตอนนี้มันดูเร็วๆจังวะ แต่มันก็ทำการทดลองกับเรา มันก็ไม่น่าใช่คนดีอะไรอยู่แล้วนี่ ไม่รู้สิ มันแปลกๆแล้วมันดูพูดดีกับเราแปลกๆมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
What is happening to me?
ไอเดน ไอเดน นายเห็นลาวาไหม เอ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
What?
อะไรนะ
You were supposed to get her out of here.
นายควรอยู่ กับเธอไม่ใช่เหรอนายควรพาเธอออกจากที่นี่ เวละ
Hakon, where is she?
ฮาคอนเธออยู่ไหน งั้นเธอหลอกฉันสิ เธอคงกลับไปเพื่อหาว่า missile ยิงจากไหน ฮาคอน
Hakon!
เดี๋ยวฉันตามหาเธอแน่ไอ้หนู ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะตามหาเธอให้พบ
Lawan, do you hear me?
ลาวาน คุณได้ยินผมไหม
Shit!
เวรเอ้ย โอเคนะผมดูเหมือนจะเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของซีรีส์นี้แล้วนะผม ไว้ติดตามกันใน part สุดท้ายนะผมว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นไงเราจะเจอมีอาไหม แล้วลาวานหายไปไหนนะผม โอเค ไว้ติดตามกันใน part สุดท้ายนะผม บ๊ายบาย